เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีภิกษุคุณแม่ชีอุบาสกอุบาสิกา ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วประเทศไทยทั่วโลก เริ่มแล้วเริ่มแล้วทางวัดป่ามงคลธรรม หินปูนทรายน้ำหินปูนทราย ได้เริ่มรวมตัวกันแล้วคนละคุคนละถัง คนละคุคนละ10คุคนละ20คุคนละคิวคนละ2คิวคนละ3คิว ได้เริ่มแล้วได้เริ่มแล้ว นับตั้งแต่วันนี้ไปก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีบารมีทานบารมีศีลบารมี การบำเพ็ญภาวนาของผู้ร่วมสร้าง สมเด็จองค์ปฐมบรมวงศ์คตปางประทานพร ก็เดชแห่งบุญของสมเด็จองค์ปฐมบรมวงศ์คตประทานพร อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลอานิสงส์การบำเพ็ญภาวนา ของจิต ดวงทุกชั้นภพทุกภูมิที่ได้ร่วมกันสรรสร้างสาธุชนคนดีทั้งหลายพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยตลอดถึงพุทธบริษัทสี่ ทุกๆภาคส่วนหน่วยงานราชการต่างๆจิตทุกดวงทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ สาธุชนคนดีทั้งหลายได้ร่วมกันสรรสร้าง
วันพระองค์ บูชาพระองค์